นี่เท่ากับว่าสี่จุดที่เขมรอยากได้นักอยากได้หนาในทางยุทธศาสตร์ของเขมร นี่เรา
ใช่ครับ
ไทยไทยเรานี่สามารถที่จะเอากลับมาเป็นอธิปไตยของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นตรงช่องบก
ใช่ครับ
ช่องบกนี่เราได้ช่องอานม้าเราได้อะไรต่างๆนี่มาหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสองก็คือตาเมือนโต๊ดตาเมือนทม
ใช่ครับ ครับ ครับ ตามเมืองทม
ตาเมือนทมนี่ตั้งแต่ยุทธการแรกและยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมนะแล้วก็ตาควายพร้อมด้วยเนินสามห้าศูนย์นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ เนี่ย ใช่เขาถึงบอกเนี่ยเฮ้ยอย่างน้อยเขาต้องมีตาควายติ่งไว้ไงเป็นสำคัญมากถ้าเขาเสียตรงนี้นะโอ้เขาเท่ากับเขาหมดสภาพเลย ที่จะจุดประเด็นในเรื่องของการสู้รบการปะทะอะไรขึ้นมา คือตอนนั้นเนี่ยเขาบอกให้เกิดการสู้รบไล่ลามเป้าหมายต่างๆแต่อย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยต้องมีเป้าหนึ่งที่ตัวเขายึดไว้ได้เพื่อเขาจะส่งสัญญาณพูดคุยกับพี่น้องประชาชนกัมพูชาว่าเอ้ย เรายึดไว้ได้เรายังดำรงความมุ่งหมายเราได้อยู่ แต่ตรงเนี้ยไอ้ความมุ่งหมายที่เขาปัก หลักไว้เนี่ยตอนนี้ว่าจบสิ้นละเพราะมันเหลือเพียงที่หมายเดียวแต่ว่ามันจบสิ้นละ ก็เท่ากับตอนนี้ก็ถือว่าขีดความสามารถก็ไม่ว่าจะใช้การสื่อสารยังไงกับพี่น้องประชาชนเขาเนี่ยไม่ง่าย นะครับตอนนี้ถ้าตรงนี้เราได้เนี่ยไอ้ส่วนพื้นที่หนองจานหนองหญ้าแก้วหนองจานก็ยังมีการยิงเราสถาปนาพื้นที่ได้อยู่แล้วเพราะมันอยู่เป็นพื้นที่ของเราอยู่แล้ว ไอ้ตอนในของเข้ามาของเราอยู่แล้วแต่ปัญหาคือว่าพอเราจะไปเอากำลังคนไปวางมันก็เอา บี เอ็ม สองหนึ่งยิงถล่มมายิงถล่มมาแต่ตอนนี้ก็เป็นสิ่งบอกเหตุละเริ่มล้าละเพราะว่าเราใช้บอโจมตีเนี่ยเข้าไปโจมตีถึงปอยเป็ดคือไอ้ตัวคลังอาวุธนั่นแหละ นะครับแต่และไอ้ที่ยิงมากๆเริ่มเบาลงเบาลงเบาลงและเชื่อว่าอีกไม่นานหรอกสุดท้ายก็อำนาจการลงยิงตรงนี้จะหายไปพอตรงนี้หายไปมันก็คือเราก็สถาปนาพื้นที่ตรงหนองจานก็เข้าสู่เบ็ดเสร็จเหมือนกันใช่ครับผมครับ
นี่เท่ากับเราเอาอธิปไตยของเราคืนมาเรียบร้อยแล้ว จะเรียกได้ว่ายังไงดีล่ะครับ จะเรียกว่าสมบูรณ์ก็ยังไม่เรียบร้อยดีมันยังมีปราปรายแต่ในอันที่จริงเรียกเรียกได้เรียกได้หรือยังว่าเราเราเอากลับมาหมดแล้วที่เหลือนี่ก็คือยังเหลือแค่สถาปนาความมั่นคงไม่ให้มันยิงมาและอะไรต่างๆเราถึงยิงมาเราก็ฟาดกลับยิงมาแล้วก็ฟาดกลับไปอย่างนี้ไหม
อ่ะอ่ะ ถือจริงๆแล้ว อ่ะถูกต้องเอา เออนั่นแหละตอนนั้นแหละ เออนั่นแหละครับ อันนี้ถือว่าพื้นที่เป้าหมายน่าจะประมาณสิบเก้าจุดเนี่ยนะครับเจ็ดจังหวัดเนี่ยเท่ากับเรามาอยู่ในมือเราแล้ว นะครับแล้วก็ลุกลามที่จะไปเกี่ยวกับไอ้เรื่องเนินที่สูงข่มต่างๆเนี่ยที่มันอยู่เขาเราก็เอามาด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถือเป็นว่า เป็นว่าเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรไอ้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยที่จริงปฏิบัติการยุทธง่ายกว่าเยอะทางฝั่งทัพภาคหนึ่งมันเป็นพื้นราบมันง่ายกว่ากันเยอะนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะจะโคนเข้าไปต้องให้ดีเพราะถ้าเข้าไปเดี๋ยวมันอาวุธยาวยิงมาแต่ตอนนี้เมื่อมีการไปถล่มฐานที่ปอยเป็ดแล้วเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าอาวุธยาวเหล่านั้นก็จะจางหายไป ก็จะกลับ มาตีความว่าเราก็เบ็ดเสร็จหมดทุกเป้าหมาย ใช่แล้วครับ
เป็นวันที่ ยี่สิบสอง ที่ดูเหมือนกับว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็จะต้องบินไป ตอนแรกบอกว่าไม่ไปมาเลเซีย
ครับ
แต่หนนี้เหมือนเหมือนจะไปแฮะ อ่า ทีนี้เหมือนจะไปแล้วก็ไม่ว่าหรอกนะครับ เพราะดูทีแรกบอกแข็งขืนไม่อยากไปคุย เดี๋ยวก็มาคุยสันติภาพอะไรยังไม่อยากคุย ยังไม่อยากหยุดยิง เพราะว่าไทยเราต้องปฏิบัติการอะไรให้สิ้นสภาพก่อน ให้เขมรสิ้นสภาพก่อน แต่ทีนี้ล่าสุด ได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐมาโกลูบิโอท่านผู้ชมเสียแมวครับ
อืมครับ
ลูบิโอบอกว่า เราหมายถึงสหรัฐ กำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อผลักดัน ให้ทั้งสองฝ่ายไทยเขมรเนี่ยมาปฏิบัติตามข้อตกลง เรามองโลกแง่ดีอย่างระมัดระวัง ว่าเราจะบรรลุเป้าหมายได้ภายในวันจันทร์ ยี่สิบสอง หรือวันอังคาร ยี่สิบสาม ธันวาคม อ้าว เอานี่ขีดมันอเมริกามาเล่นขีดเส้นซะแหละ คือต้องหยุด ประมาณว่าต้องหยุดภายใน ยี่สิบสอง ธันวา หรือไม่เกินอังคาร ยี่สิบสาม ธันวา อย่างนี้เรามีสิทธิ์ที่จะต่อรอง หรือหรือเสแมวมองคำคำนี้ยังไงฮะเขาเขากำลังจะให้เราหยุดหรือว่าเขากำลังจะให้เราต่อรองได้ไหมคุณอนุทิน หรือคุณศรีหศักดิ์ จะสามารถมีประโยคอื่นใดที่ทำให้เราต่อเวลาจนกระทั่งจัดการกับเขมรให้สิ้นสภาพได้ไหมใช้คำคำนี้บอกว่าเรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อผลักดันให้ ไทยและกัมพูชากลับมาปฏิบัติตามข้อตกลงและเรามองโลกในแง่ดีอย่างระมัดระวัง ว่าเราจะบรรลุเป้าหมายได้ภายในวันจันทร์ ยี่สิบสอง ธันวาหรือวันอังคาร ยี่สิบสาม ธันวาของสัปดาห์นี้ อันนี้เสแมวอยากจะแปลหน่อยไหมฮะ
อ่าแปลจริงๆเนี่ยเขาก็รับรู้แล้วนะ การส่งสัญญาณจริงๆเนี่ย เขาเหมือนรับรู้ว่าเราสามารถปิดจบได้ทัน นะครับพวกที่บอกแล้วไงวันนี้เราถึงปิดปราสาทตาควายอ่ะ จริงๆเนี่ยเป็นจุดที่ยากที่สุด ไอ้ที่เหลือนั้นไม่ได้ยุ่งยากแล้วและเขาก็รู้ว่าเราสถาปนาไปได้หมดแล้ว
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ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 
นั่นแหละครับ เนี่ยเราถึงเห็นไงธมดงธมดาทำไมถึงมาทิ้ง โอเคทางไอ้ทางอีสานใต้ก็เรียบร้อยมาทางนี้มันปิดจบง่ายอยู่แล้ว ฉะนั้นจริงๆเนี่ยเขาพอจะรู้เราเราในการประเมินที่ทำให้การดึงเวลามาตรงเนี้ยที่ตอนนั้นที่เรายืนยันไงว่าเอ้ยมันต้องปิดจบก่อนแล้วเราก็ยืนยันก่อนว่าช่วยไปบอกกัมพูชาเนี่ยเลิกลุกลานซะ
เอางี้
เลิกลุกลานเราเป็นฝ่ายป้องกันฉะนั้นเรามีความชอบธรรมเราก็ปฏิบัติไปตามกฎการป้องกันตนของเราแบบล่วงหน้า แล้วตอนเนี้ยเขาก็ประเมินแล้วล่ะระหว่างทางเนี่ยที่เขาคุยมาแล้วตอนนั้นน่ะเขาทำไมไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งแต่สัปดาห์ก่อนตรงนั้นด้วยซ้ำไปไงที่เวลาที่ทำสื่อสัญญาณมาใช่ไหมว่าเอ้ย ไทยปฏิบัติการโต้ตอบรุนแรงไปแต่ตอนหลังมาใช่ไหมปฏิบัติการตามคาสิโนต่างๆนี่ไม่มีเลยเสียงเงียบกันหมดเลย แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยการที่เขามาส่งสัญญาณเนี่ยให้มันปิดจบดีเนี่ยจริงๆเนี่ยเหมือนเขารับรู้ข่าวสารแล้วล่ะ ว่าเออแนวโน้มมันน่าจะสามารถปิดจบกันได้พอไปถึงวันนั้นคุยกันแบบที่เราบอกไงเฮ้ยเราต้องเป็นการรุกแบบจำกัดเราต้องรุกขึ้นไปยึดในพื้นที่ต่างๆของกัมพูชาได้นะครับแล้วก็สามารถปิดการที่เราสามารถยึดครองเป้าหมายของเราได้หมด อันนี้จบฉะนั้นไอ้ตอนที่ไปคุยเนี่ยที่รัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่าจะต้องไปคุยเนี่ยหรือไม่คุยเอ๊ะจะลังเลแต่ตอนเนี้ยเราประเมินสถานการณ์ละไอ้พันธกิจทางทหารเนี่ยถือว่ามันใกล้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่แล้ว ฉะนั้นภารกิจที่ต่อไปของต่างประเทศเขาก็รับไม้ต่อได้ ฉะนั้นที่สหรัฐสื่อมาเนี่ย แทบจะเหมือนรู้ประเมินตรงกันน่ะแสดงว่าไทยก็ปิดจบได้แล้วไอ้แล้วก็มานัดคุยกัน
โอ้อย่างนี้ถ้าถ้าเป็น story นี้นี่นะฮะ ไทยเราต้องกระโดดหอมแก้มโดนัลด์ทรัมป์ถูกไหมครับถ้าอย่างนั้น
อ่านั่นแหละครับเพราะแสดงว่าที่สัปดาห์ที่แล้วไปเนี่ยจริงๆถ้าเขามา เอ อาร์ โวยวายเด็ดขาดตอนนั้นเราก็จะชะงักชะงันนะแต่เราก็ยืนยันนะคราวนี้เราชะงักไม่ได้เราต้องปิดจบ แสดงว่าเขาลากเวลาได้มาแล้วก็มาส่งสัญญาณตอนตรงเนี้ยการส่งสัญญาณตรงเนี้ยเชื่อมั่นว่ามีการประเมินร่วมกันละ ว่าเราจะปิดจบได้ และจากนั้นเขาก็มามายืนเท่เลยสันติภาพอีกแล้ว ซึ่งเราก็รับได้ไงเพราะเราปิดจบภารกิจทางทหารเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ใช่ครับ
เอาถ้างั้นความเชื่อผมเพิ่มมากขึ้นนะเนี่ยที่ก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่า ทางข่าวกรอง อเมริกาเขาก็แอบหยอดพิกัดให้ไทยอยู่ว่าตรงเนี้ยเออมันเป็น
ครับ ครับ
นี่นี่นี่สแกมเมอร์ไปหย่อนให้หน่อยไทยแล้วก็ไปหย่อนชั่ว
อืม
ชั่วรู้สึกสองแห่งนะฮะประมาณนั้นเอ้าผมก็ชักเชื่อแล้วนะเนี่ยถ้าอย่างนั้น
อืม อืม อ่าเห็นไหมเพราะจริงๆเนี่ยเขามีบัญชีเป้าหมายอยู่แล้วไง คำว่าบัญชีเป้าหมายคือตัวบุคคลและสถานที่นะที่เขามีและเขาก็เตรียมการที่จะมาจัดการจริงไหมเตรียมกองกำลัง อาจจะต้องมาทำไมแล้ว ใช่ไหมยกกองกำลังมามันสิ้นเปลืองสถานการณ์นี้อ่ะ มีบัญชีเป้าหมายพี่ไทยก็จัดการไปเลย ทั้งจีนทั้งสหรัฐก็ไม่ต้องยกกองกำลังอะไรมาให้อึกกระเลิก ก็ปิดไปตามแล้วแต่ปิดไปตามแบบมีเหตุมีผลด้วยนะไม่ใช่อยู่ดีไป
อืม อืม
ไอ้ทำลายเป้าหมายพลเรือนเพราะไอ้เป้าหมายพลเรือนตรงนั้นมันแปลสภาพเป็นเป้าหมายทางทหารไปแล้ว ก็มีความชอบธรรมที่จะปฏิบัติการได้ใช่ครับผม
โอ้อย่างนี้เขมรก็จะรู้ไหมเนี่ยว่าเอ่ออเมริกากับไทยก็เหยียบตีนกันอยู่
เขาก็ครบแต่ว่าตรงนี้ล่ะ ตระกูลฮุนก็เหนื่อยอ่ะเพราะทั้งสหรัฐทั้งจีนก็บอกว่าตระกูลฮุนนี่จริงๆมันก็ควรจะต้องหมดเวลาไหมเนี่ย อันนั้นเราก็ถือว่าเป็นภาระของมหาอำนาจไม่ใช่เป็นเรื่องของเราใช่ครับผมครับ
อืม